อยากได้ตุ๊กตา ถ้ามันทานน้ำหนัก หกสิบห้ากิโลของกูได้
ได้ไหมครับคนละร้อยห้าสิบบาทอ๋อ you want this
กูก็ขึ้นค่ะ
ถ้าไม่ได้สักตัวเลยทำไงอ่ะ
สาบ พร้อมไหม
พร้อม
อันนี้ลูกค้าจะตัวใหญ่นิดนึงนะครับรบกวนไม่ขยับ
ตัวเล็กแล้วค่ะ
อ๋อได้โอเคครับถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก่อน อยากได้ตรงไหนดีนะ ตรงไหนดีนะ
เดี๋ยวกูเหมือนตุ๊กตายางเนี่ย
ให้ตรงบอลเยอะๆนิดนึงให้บอลเยอะๆเลยอ่าสองมือโอบขึ้นมานะครับผมจะนับหนึ่งถึงสามนะครับนับหนึ่งขึ้นเลยโอ้ยเยอะมากโอเค
เนี่ย ลวก
เอาบอลใส่หลุมไว้นะครับเอาบอลใส่หลุมไว้
และแล้วเราก็บิน
ระวังร่วงระวังร่วงจับเอาแต่ โอ้
ขอบคุณค่ะ
ย
สามร้อยบาทอยู่ที่ดวงด้วยค่ะ งบสองร้อยนะคะเก็บค่าที่เหรอคะอ๋อเดินเก็บค่า
โยนเข้าสองลูกรับไปเลยดรีมเวิลด์ทั้งสไลด์
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
แปลกเหรอยังไงก็โยนไม่เข้าหรอก เป็นไงล่ะห้าสิบบาท
มันไม่ดี
ให้
มันมีพลังจิตกั้นอยู่ โยนให้เข้าอันนี้ได้ไหมคะ
โยนดิอ่ะโยนโยนใส่กัน
อ่ะ เออดีไม่ต่างอะไรจากแม่มันเลย
อ่ะอีกลูกอีกลูกอีกลูก
อีกลูกอีกลูกอีกลูก
โยนแรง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 
เออ จบหมดไปแล้วอีกห้าสิบบาท
เดี๋ยวโยนให้ดู เห็นไหม
โง่เหมือนกูเลยค่ะ ไม่รู้ดีเบอร์เป็นอะไรกับเป็ดคราวนี้เรามาเล่นเกมตักเป็ดค่ะ
เออ
สามตัวร้อยสองร้อยค่ะตัวนี้ตักซิตักซิเออสีแดงสีแดงสีแดง
เออ
เอากี่ตัวคะสองตัว
ดูสิได้ตุ๊กตาอะไร
เบอร์ศูนย์ได้โค้กแล้วเอาไปผสมน้ำท่อมให้พ่อค่ะ สรุปสองร้อยนะคะได้โค้กสองกระป๋องพร้อมตุ๊กตาสามตัวค่ะเชื่อแพมมึงไปสำเพ็งดีกว่าค่ะ เดี๋ยวตามหาผัวตัวผัวกูเล็กมากเลยเหรอผัวไม่มีใครมองเห็นคุณครูโรงเรียนนี้ทำไมถือขี้คนละก้อนคะถือขี้คนละก้อนอ๋อครัวซอง
เขาได้
เอาถ่ายรวมก่อนเหรอถ่ายรวมก่อนเหรอ
อ่ะมึงรีบถ่ายเถอะค่ะ
ไม่จะถ่ายกับผัวแม่ ล้อเล่น
ไปเลยค่ะ เธอร้านนี้หมีน่ารักกว่าคุณอยากเป็ดไหมคะ
ไม่อยาก
เล่น ขวดเดียวได้เลยดูเหมือนจะง่ายนะแต่รูเล็กที่หายแย่สองนิ้วยังเกือบไม่ได้
อ่ะ เออ เออ เออ
ว้ายได้แล้วหนึ่งอัน
เอ้ยทำไมเก่ง
ได้แล้วหนึ่งอัน อาสีชมพูค่ะเราเป็นคนที่ใฝ่สูงนะคะเราก็ต้องให้น้องเขาใฝ่สูงตามเราค่ะสีชมพู
เออน่ารัก
ขอบคุณค่ะ ต้องโยนให้แตก
ใช่แล้ว
ใช่
เคลี้ยงใส่ผัวได้ไหมคะ
ค่ะลูกแรก
โอ้
อีกลูกเดียว
เก่
แต่ไม่รู้นี่โอ้ยเหมือนซ้ำที่เดิมไม่เป็นไรค่ะยังเหลือให้แก้มืออีกหนึ่งเกมค่ะจะโดนหรือเปล่าโอ้โหมั่นใจกว่านี้นะคะ
ไปที่อื่นต่อ
พ่อบ้านของเราจะเคลี้ยงแล้วนะครับหนึ่งสอง
ฮึบโอ้ยความลูกสุดท้ายโอ้โหมีแต่นวมกับสัง
เหมือนแค้นเมีย โยนให้ลง
เออโยนโยนไปเถอะแค่นั้นแหละ
ยยังไงนะ
โยนให้มันลงด้วยสีใจอย่างนี้
เอาให้ได้นะจ๊ะเมียจ๋า
อ่าฮึบแล้วลูกนี้สีสีแดงหรือเปล่าสีแดงสีแดง ลูกนี้ฮึบแล้วลูกนี้ลูกนี้ สีเขียวลูกสุดท้ายลูกนี้ ได้หรือเปล่าโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมทำนิสัยอย่างนี้
นั่นไงลงแล้ว
<laughs>
เอาอีกได้ปะ
เดี๋ยวดราม่าหรอก
ไม่ได้มา option เสริมเยอะนะที่นี่กูจ่ายไปหกร้อยแล้วเมื่อเช้ากูยังไม่ได้อะไรกลับมาเลย
นี่ไงตุ๊กตานี่ไงได้มาแล้ว
ลูกค้า
อันนี้จ่ายแยกต่างหากพันหนึ่ง
ไม่ได้อะไรเดี๋ยวหนูมีของเรา ฮะลูกค้าค่ะแล้วนะคะลูกค้าอะไร
โอ้ย
ลูกแรกก็ยังไม่โดนลูก
สายตาเอียงชัดๆ
เฮ้ยโอ้ย
แล้วเหลือสองดอกกูโยนพร้อมกันเลยค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
โดนดอกหนึ่ง
เดี๋ยวคอแห้งเดี๋ยวคอแห้ง
สปอนเซอร์ของเรานี่คือโค้ก ขอบคุณค่ะ ได้แล้วหนึ่ง
เออได้แล้วหนึ่งอันอีกลูก
ได้ไหมได้เป็ดได้เป็ดเธออยากได้เป็ดกลับบ้านอยากได้เป็ดกลับบ้าน ได้ได้ได้
ไม่เอาใช่ไหมไม่อยากได้นี่
จริงๆก็ไม่ได้อยากได้หรอกแต่ดีกว่าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือขออีกสักรอบได้ปะ
อ่ะโยนไปเลยสามลูกเข้าแดงหมดจะได้เป็ดกลับบ้าน
เออนั่นไม่ได้แล้ว
โอ้ อดแล้ว
ไม่คุ้มเลย
สี่ร้อย
สี่ร้อย เจ้าหน้าที่ใจดีนะคะเพราะจ่ายไปเยอะก็บอกว่าเหลือ <laughs> ตัวสุดท้ายเอาไปเถอะ
อ๋อ ขอบคุณนะครับขอบคุณเมียจ๋าเอาเป็ดมาให้ได้นะจ๊ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ กูซื้อเอาง่ายกว่าไหมกูหมดไปสามพันแล้วเนี่ย
เออ
ดูที่หนึ่งค่ะอึ๊บโอ้ย
หมดไปพันห้าได้เป็ดสักตัวไหม
ไม่ได้เลยเลยได้แต่น่ะ กองกองอยู่น่ะจำไว้คุณวิทย์ไปสำเพ็งแล้วเดี๋ยวกูจะไปซื้อเป็ดจบนะ และแล้วเราก็กลับมาถึงบ้านอุ้ยตายแล้วของเต็มเลยไฮยาของน้องฉัตรตัวนี้รัชชาไฮยา booster serum <laughs> สั่งมาเลยค่ะใช้ตลอดหนึ่งปี ดูสิว่าจะสวยขนาดไหนขวดนี้ทายซิ MadamPam จะใช้หมดภายในกี่สัปดาห์